ให้ลุงสาดเปลี่ยนนะทุกท่าน ผมเหนื่อยแล้ว เจาะจน เบิง เบิงมือพี่น้อง ให้ลุงสาดเปลี่ยน เจาะได้อยู่บ่ โอ้เราก็มีแห้งเจาะ เห็ดอันนี้บัดนี้เอาคือเอาออกน้ำ คือบ่บ่ให้มันเสร็จคาหูเลย เออ นี่เออ กัดหันกลับบัดนี้นี่ นี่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  นี่นี่นี่เอา มา มาเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งนี่นี่เฮาเฮาต้องกลับสว่าน นี่
มันมีตัวล็อกของมันอยู่เนาะ
เฮานี่ละมือเฮาเนี่ยล็อก
มันไม่มา
เออ
มันกลัว มันกลัวมันไม่มา
ถ้าจะเอาแห้งดันมันนี่
ถอยหลัง
เอา
ยุงกับฉัน มีตัวนี้มียุง
ให้ลุงสาดมาเปลี่ยน
กลัวมันตี
เจาะข้างล่าง ให้มันให้มันบ่ให้มันหมุนได้อะนะ เออนั่นน่ะ
กี่โมงเจ็ดโมงเหรอ แปด
เจาะลงนี่ เออแบบนี้
ไม่ใช่
หน้าบ้านนะ เป็นเฟฟ้า
ตอนเนี้ยไม่อยู่ก็ไม่เป็นอะไรนะตอนเนี้ยกลับมาแล้วก็โอ้โห ก็อยู่กับคนอื่นแบบนี้นะ
อ้าวพอก่อนแล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้นี่มันมีถอยหลังได้เนี่ย อันนี้คือถอยหลังจับบัด
กินน้ำก็คนเดียวเลย
เออนั่นละ เอาวันนี้เอา เล่มต่อไป แน่นๆ
บุกดขึ้นบ่
กดขึ้นแล้ว มัน
เดินหน้าหรือเปล่านะ
บอกกดอีกข้างนึง เออ นั่นละ มันแน่นอยู่ป่ะนี่เราต้องจับมองนี่
อย่าบ่ง
มามันแน่นแล้วบัดนี้ เอา
มาสักลัง
อันนี้
อืม
มาจบ
นะแบบนั้นละ
ตัวหัวไปไปเลย
เดี๋ยวมื้อเช้าเขาจะตัดอันนี้ออก เห็นบ่นี่ มันโผล่เกินมูนะ เออเอาสั่งมันเอาตัดออกขาสั่นข้างนึงบ่เป็นหยังดอกน้อยเดียว เป็นนึงไม่เป็นไรรองเอาเป็นหยังนะ
เดี๋ยว ก็ตก ตุลาก็น่าหนาวแล้ว
ถอยถอย อย่าเดินหน้าถอย
อ่านั่นละ
มาลิกเลย
ปึ๊บเลย
เบื่อลองเป๊ะอะไรกันดี
แล้วกี่ให้จังอาปินนั่นมาบื้นนะอันกันแน่นได้ป่ะเนี่ยอาปินมาบื้นได้ป่ะเนี่ยเด้
ถือ
ให้กลางดอกบานน็อตจะได้
อุ้ยเก่งจังเลย แต่ถ้ามันกลุ่มอีกแต่เป็น
อ่อนสุดนึงนะบีบอ่อนสุดนึงนะเออ
เฟิร์นเอาที่ไหนเลย
ใจก็ก่อน
อ่าแบบกี้ละ
เดอะงวดที
นั่นนะก็มือปืนเหรอ
แต่น้ำ น้ำเจ็บขา
เออฟืนมันเรียกกันนะ
วัวตั้งตานะอัตยา
อืม
อ้อมดูแต่ติดเดอะตยาปโยตาตาตาตักน้ำให้กินหน่อย
ยัดไอ้จอนเปิ้งนิ่งเปิ้งนั่นน่ะ นั่นนั่นนั่นน่ะ ปืนไอ้สไนน่ะจอนน่ะเออ
น้ำไปนี่ย่างผ่านเจ็บน้ำเมื่อกี้ดิก็ทำเจ็บขาไงอะไรกัน เก่ง ว่าละทีนี้
จ้า
ใช่ไหม
ลิลลี่ไม่ได้กลัวเขาเลย
กุ้งเปลือน
ลิลลี่ ลิลลี่ ลิลลี่รักรัก
เนี่ย
เลย
โอ้ยกาแฟเลยเว้ยจ้ะ
เฟ่ที่ไปเถอะ สีแดง เอ็มไม่สงวน
สีเขียว
สงวนเลยละงวนแล้วมีประโยชน์เหรอ
หืมมันบ่ได้ลุงสาด เพราะว่าเจ้าใส่หัวมันบ่ตรง เห็นบ่นะหัวมันบ่ตรงนี่ เออเอาใส่ออกก่อนมาเบิ่งเฮ็ดอันนี้ ใส่บ่ได้มันอยู่ตรงกลางนะ ต้องเอาให้สุดเออ เออใส่หัวมันไหมหัวมันล็อกเล็กล็อกเล็กนะ
ใช่
ผมเหมือนดันเจลีบิกกู ยิงกับบิ๊ก ทูกับบิ๊กเออ
ทำตาม ค่ะ
อืมนั่นจะได้ เดี๋ยว
เก่งจัง
อืม
ก็จอกฮู ก็จออะไรเอ็ด
อืม ตัวไหนบ่ไหนตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้วก็กลับบัดนี้ ตัวสอง
โคตรเลยช่วงนึงโอ้
อืม
ชิวไปกินข้าวหรือยังวันนี้นะชิว กินแล้ว
กิโลไทยเออเด้อ
จะอาบน้ำแล้วก็กินข้าว
อะ กิโลไทยกูเจ๊งเรียวเด้อ
เออ
ไทยที่เออ โอ้แบบนี้
ไม่ได้ดูนะ มึงเป็นคนก็ไปหายดูคน
อืม
โลดจะไปไป มาเจอกับปิง เห็นไหมมิตีบอกยังไงถูกใช่ไหม
เราจะไปจะ
thế này nói
อยากอมชมพูก็กินจะได้
thế này có khi chọn mà nó
ติดติดติด หน้าตา เป็นกลางโอมชมพู โอ้ my god ไม่เด็กมันงามเด็กกินก็ซื้อกิน
แข็งแรงบัดนี้ไม่ขยับเลย
ห้ามรถ <laughs> ดานะลำบ้าช่วยเป็นโยมจังแล้ว
ถูกไปเจ
เออ ลอยขวดละลอยเซียวเจ๊กนะเอ้ย
เยอะเยอะ
ไปเพลงลืมจอง
ยอ
เมื่อเมียอมชมพูนะ
เล็กอมชมพูได้
แม่ละจริงจังจริงจัง
โอฟูรุ โลยังเชิงนั่นน่ะ
เนี่ยนะ
เดะประดับโอฟูรุฟิต ให้กระชับ จะปล่อยเลยบุ่มเชิงหัวโล
คิดถึงแม่เนาะ
ไหนละอ่าละไหนละเออบัตรอัน
ไปเก็บตัวไปอยู่ด้วยกันที่บ้านไป
รับน้ำหนักมีตั้งนะเว้นดิ
ไปดมดาบกันที่บ้านไป
กลับบ้านบอกไปเถอะเพราะนะ
คนเป็นไงที่ไหนเลย
ดี ซื้อไม่ให้กางเกงกลับไป เขาซื้อกางเกงที่ให้เหรอ เอาแค่ใส่แล้วไง
ต้องเงี้ยจะไป
แค่ไม่เห็นจะใส่เหรอ ฉันซักอยู่ เมื่อวานฉันใส่สีดำกระโปรงที่มันเป็นกระโปรงอะ
เดี๋ยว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 
กระโปรงขาขากระโปรง
มันดึกตัวนะ
เป็นดีแล้วที่มี
มันดึก
ต่อตัวไหนลบลบ
เขียนดีๆจะให้ไปซื้อลูก
เดี๋ยวลองกำนะ ทำนะ นะ นะ
ลี
แทงอีกแทงอีกมันแทงอีกเออ
จะดี
อ่ะโอเค เดี๋ยว จบภารกิจ
มันเปื้อนกางเกงเปื้อนเสื้อแม่น
ห้าม
อันนี้เจาะสลิงมัน
เน้นเลยนี่ดิ
อย่าดึงดางมันสิ
นี่อยู่สัตว์
ทำอย่าทำมันเนี่ยเอามันมาแล้วมาทำอย่างนี้นิสัยเนี่ย ไปไปอยู่คนเดียวไป
แพ็คมันลงลังไปหาพ่อมันเลย พี่มิน
โอ้
ไปไหม
โหที่มี
พ่ออยู่ไหนอยู่นนท์เหรอ โอ
ห้นักเลยยังเลย
ย ตัวเหมาะจะนัว
ใส่เหมือนเบี้ยเอิด การไปเออเอิดอำนาจไปส่งส่งเลย
ส่งประกัน
ส่งบน
ฮะ มีแต่อีส่ง อีส่งผู้ไหนอีส่งผู้นี้
เลยครับ